อ่าน่ะ
จากที่เดินเดินดูมานะครับ เมื่อตะกี้ก็ได้เจอต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ เป็น ส่วนใหญ่จะไปดู ผึ้งกับชันโรงก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ มีทั้งสายพันธุ์ โซริซิก้าใช่ไหมครับอาจารย์ โซริซิก้ากับ อาราชิมาเอ้ย
อะไรนะอะไรฮิโรชิมาเหรอ
อาราชิมาเมื่อกี้พูดถึงครับ
อาราบิก้า
อิจิมะ
อ๋อใช่ครับ
นั่นแหละ
อ่า
ก็เป็นความรู้อีกหนึ่งความรู้นะครับที่ได้มาที่นี่ ปกติไม่เคยรู้เรื่องอะไรแบบนี้เลยนะ
ครับผมก็ จากที่ไปเดินนะครับผมก็ สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ร่มเย็นสบาย เราเห็นต้นไม้เยอะมาก แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติสูงมากครับ
แล้วสิ่งเหล่านี้มันสำคัญกับเราอย่างไรครับ
สำคัญมากครับ สามารถช่วยเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนของเราและก็กับตัวเองด้วยครับ แล้วก็ธรรมชาติแบบนี้เป็นที่พักผ่อนที่ดีเลยครับ
ที่บ้านมีไหมครับ
ที่บ้านไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่ครับ ชอบอยู่ในป่าไหมครับ อยู่ในป่าทุกวันไหมครับ หิ้วน้ำแข็งได้ไหมครับ ไม่
ไม่ครับส่วนใหญ่จะขึ้นต้นไม้ครับ
<laughs> โอ้โห โอเคครับผม มีอะไรจะเรียนถามไหมครับ
มีอะไรถาม
มีอะไรจะถามเพื่อนไหมครับ
ไม่เอาถามสายพันธุ์นะครับจำไม่ได้
ไม่มี โอเคครับผมปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ นั่นคือกลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่สองเชิญครับ
เออกลุ่มที่สอง
กลุ่มที่สองกลุ่มที่สอง โอเค เออมันแปลกเว้ยผมกำลังสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเอาต่อไปเอาต่อไป
นะครับก็
แต่ผมเล่าให้ฟัง
ที่พวกเราได้ไปนะครับ ในสวนนี้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นการปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับไม่ได้ปลูกเจาะจงว่าส่วนนี้ต้องเป็นทุเรียนส่วนนี้ต้องเป็นมังคุดแต่มันเป็นการ ปลูกพืช รวมๆกันนะครับเพราะว่า เหมือนว่าฤดูใดฤดูหนึ่งเนี่ยเหมือนว่าเป็นช่วงของทุเรียน เหมือนว่าทุเรียนเป็นเราก็ได้ขายทุเรียนแล้วก็พอหมด ช่วงของมัน มันก็จะเป็นพืชอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนว่ามังคุดมันก็ได้ขายมังคุดต่อเราจะมีรายได้อยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ ผึ้งแล้วก็ชันโรงเนี่ยครับมันเป็นส่วนพลอยได้นะครับเหมือนว่าเรามีป่าไว้เป็นของตัวเองแล้วเนี่ยเราก็มีสัตว์เลี้ยงไว้ในป่าของเราแบบนี้ครับมันก็เป็นการ พึ่งพาอาศัยกันนะครับเป็นพลอยผลประโยชน์ไปด้วยนะครับมันทำให้เราเนี่ย ไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเป็นการได้หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็มันได้อยู่ตลอดนะครับไม่ใช่ว่าจะ ได้แค่เป็นช่วงเป็นช่วง มันก็ อย่างเงี้ย ทำให้เราเนี่ยเศรษฐกิจมันหมุนเวียนอยู่ตลอดนะครับแบบนี้ครับ ก็ ส่วนมากก็จะไปดูการทำกาแฟครับสนใจการทำกาแฟมากนะครับ เดี๋ยวก็ น่าจะได้เจอตอนเย็นนะครับก็กลุ่มผมก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับอันนี้ประเด็นที่น้องพูดสำคัญนะครับเป็นประเด็นที่สังคมไทยกำลังตามหาอยู่ นะครับเราเคยได้ยินคำว่า sustainability ไหม sustainability เคยได้ยินไหม sustainable เคยได้ยินไหม คือความยั่งยืน ความมั่นคงความยั่งยืนนะครับ sustainability หรือว่า sustainable development ซึ่งเป็นหนึ่งใน keyword สำคัญการพัฒนาแบบยั่งยืนนะครับการพัฒนาแบบยั่งยืนมันถูกออกแบบนะครับให้กับเราเห็นไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเท่าที่เดินทางและก็เจอกับวิสาหกิจชุมชนและก็เดินทางไปเยี่ยมชมศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงหลายจังหวัดของประเทศไทยก็เจอว่าสิ่งหนึ่งก็คือจะต้องปลูกทำเกษตรแบบผสมผสาน นะครับคือมีทุกอย่างในนั้น นะครับมีทุกอย่างในนั้นมีทุเรียนอยู่ในนั้นมีต้นมังคุดอยู่ในนั้นมีทุกอย่าง นะครับมียางพาราอยู่ในนั้นแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะกลายเป็นความมั่นคงทางด้านอาหาร นะครับเดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมก็สรุปเรื่องราวเหล่านี้ซึ่งมันจะมีงานเขียนของมันธนาชีวะซึ่งเป็นนักเขียนชาวอินเดีย นะครับได้สรุปเรื่องนี้ไว้สำคัญเขาบอกว่าวิกฤตมันจะมีอยู่3อย่างด้วยกันหนึ่งในนั้นคือวิกฤตอาหาร นะครับวิกฤตอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญและก็วิธีการที่จะรับมือวิกฤตอาหารเหล่านั้นก็คือเราจำเป็นจะต้องลุกขึ้นมาเป็นคนขับเคลื่อนเรื่องอาหารด้วยตัวเองอย่าฝากปากท้องไว้ในตลาดตื่นเช้ามาตะไคร้ก็ไปซื้อในตลาด มะม่วงก็ไปซื้อในตลาด แตงกวาก็ไปซื้อในตลาดมะนาวก็ไปซื้อในตลาดท้ายที่สุดแล้วเราต้องทำงานเงินเดือนแลกเงินเพื่อไปซื้อสิ่งเหล่านี้ซึ่งความจริงสิ่งเหล่านี้เนี่ยวิถีชุมชนดั้งเดิมของสังคมไทยเนี่ยเราปลูกเราใช้ถามว่าทำไมเพราะว่าอาหารที่เป็นของคนไทยดั้งเดิมเนี่ยคนไทยไม่ได้กินสัตว์ใหญ่คนไทยก่อนหน้านี้ไม่ได้กินแพะไม่ได้กินวัวไม่ได้กินควายนะครับคนไทยกินแค่เพียงต้มจืดกับแกงเลียง นะครับแล้วก็คนไทยจะมีสมุนไพร สองจะมีสมุนไพรจะมีเครื่องเทศใช่ไหมฮะสมุนไพรก็พวกขิงพวกข่าพวกตะไคร้พวกมะนาวใบมะกรูดนี่คือสมุนไพรส่วนเครื่องเทศก็จะมีกระวานกานพลู อบเชยอะไรอย่างนี้คือเป็นเครื่องเทศสิ่งเหล่านี้ถูกนำเข้าในสมัยพระนารายณ์ นะครับไอสิ่งที่เป็นเครื่องเทศทั้งหลายถูกนำเข้าในประเทศไทยสมัยพระนารายณ์ แต่ของไทยเดิมเนี่ยเราจะมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นวัฒนธรรมแล้วก็เป็นเหมือนกับแหล่งอาหารเดิมของคนไทยแต่ว่าตอนนี้เรากำลัง ฝากท้องไว้ในตลาดซื้อสิ่งเหล่านี้มาบริโภคโดยที่ว่าข้างบ้านก็ปลูกได้แต่เราไม่ปลูกนะครับทำให้เราเห็นว่าส่วนนี้สามารถที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเรานะครับก็ขอปรบมือให้กับกลุ่มที่2นะครับโอเคกลุ่มที่3ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับกลุ่มที่3ใครเอ่ย เชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พวกเราทั้งสองคนนะคะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มที่3ค่ะ
จากที่พวกเราเดินเข้าไปในป่าใช่ไหมคะ หนูได้สังเกตว่า ไอ้มังคุดหรือใบไม้ที่มันร่วงลงสู่พื้นดินแล้วเนี่ยที่บ้านหนูปกติเขาจะจัดเก็บให้มันเรียบร้อยใช่ไหมคะโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันมีประโยชน์หรือว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วมันคือปุ๋ยชั้นดีซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีด้วยซ้ำ มันเป็นเหมือนอยู่แบบเนี้ยเป็นวัฏจักรของธรรมชาติโดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัย สารเคมีด้วยซ้ำเหมือน ชันโรงมีความสำคัญกับระบบนิเวศอย่างไรบ้าง
ก็คือพวกชนรงค์แล้วก็ผึ้งเนี่ยค่ะจะเป็น สิ่งที่ช่วยผสมเกสรให้กับดอกไม้ต้นไม้ต่างๆ ซึ่งการผสมเกสรนะคะจะทำให้ดอกไม้นะคะออกดอกออกผลค่ะ ซึ่งเมื่อเรามีชนรงค์ไว้ผสมเกสรนะคะ อย่างเช่นต้นทุเรียนนะคะ ก็ให้พวกผึ้งชนรงค์นะคะไปผสมเกสรทำให้ออกดอกออกผล แล้วก็จะได้นำไปขายตามฤดูกาลค่ะ
จากที่เข้าไปก็ได้รู้ว่าการที่เรา อยู่แบบธรรมชาติโดยไม่พึ่งอาศัย สารเคมีธรรมชาติของมันก็จะดำเนินการโดยที่มันพึ่งพาอาศัยกันเองได้เหมือนกันค่ะโดยเราไม่ต้องพึ่งพาอะไรเลย เราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
นะครับก็ ขอบคุณนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับสำหรับกลุ่มนี้เขาได้ถ่ายทอดเกี่ยวกับเรื่องของ พวกใบพวกอะไรต่างๆที่มันหล่นลงมาจากต้นนะครับมันคือปุ๋ยชนิดดีความจริงสิ่งเหล่านี้ได้ ถูกฉายไว้ในรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรอาจารย์ยักษ์นะฮะในสมัยก่อนแกก็บอกว่าหนึ่งใน concept ของการทำเกษตรหรือว่าหนึ่งใน concept ของการพยายามที่จะพัฒนาวิถีชุมชนให้ยั่งยืนด้วยกับเกษตรเนี่ยด้วยกับวิถีกสิกรรมเนี่ยแกบอกว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่า ปลูกพืชเนี่ยให้เราเลี้ยงดิน เพื่อให้ดินเนี่ยเลี้ยงพืช เราเข้าใจ concept นี้ไหมฮะอันนี้เป็น concept ที่แบบในสังคมไทยพวกกสิกรรมทั้งหลายจะเอามาใช้กันปลูกพืชเนี่ยให้เราเลี้ยงดิน หมายความว่าก่อนที่จะปลูกต้นไม้เนี่ยทำให้ดินมันสมบูรณ์ก่อนทำให้ดินมันดีก่อนแต่เราบอกไม่เข้าใจ พอเราจะปลูกต้นไม้เสร็จปุ๊บเราก็ขุดเราก็ใส่ไปเลยแล้วเราคิดว่าการรดน้ำคือการให้ต้นไม้เติบโตไม่ใช่นะครับมันคือการทำเกษตรหรือว่ากสิกรรมที่ผิดวิธีเราจำเป็นจะต้องปลูกพืชเนี่ยเราต้องเลี้ยงดินให้ดินมันสมบูรณ์อะไรคือสิ่งที่ดินสมบูรณ์นะครับก็คือฟางแห้งก็คือใบไม้แห้งก็คือพวกไส้เดือนอะไรต่างๆมันมาผสมมันทำให้ดินเนี่ยสมบูรณ์พอดินสมบูรณ์แล้วเนี่ยทำให้ดินเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงพืชให้เติบโตได้ปลูกพืชให้เลี้ยงดิน แล้วก็ให้ดินเนี่ยเลี้ยงพืชนะครับอันนี้เป็น concept ที่ชาวเกษตรกรรมทั้งหลายทั่วประเทศไทยใช้แล้วก็หลายประเทศก็มาเรียนรู้ในบ้านเรานะครับวิถีเหล่านี้แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าการทำเกษตรแบบที่ไลลานำเสนอก็คือว่าใบไม้ที่มันหล่นลงมาจากต้นใช่ไหมฮะมันสามารถที่จะเป็นปุ๋ยได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ได้รับการพิสูจน์จากงานเขียนเล่มหนึ่งของมาซาโนบุฟุกุโอกะซึ่งเป็นนักเขียนชาวญี่ปุ่น คนเขียนหนังสือชื่อว่าปฏิวัติด้วยฟางเส้นเดียวเขาได้เขียนว่า ทำเกษตรหรือว่าทำกสิกรรมแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนั่นก็หมายความว่าคือให้ระบบนิเวศมันดูแลกัน นะครับแต่เราไม่เข้าใจเราก็เลยถ้าหากว่าทำเกษตรเนี่ยจะต้องไถจะต้องพรวนจะต้องขุดจะต้องเจาะโน่นนี่นั่นเราไม่เข้าใจวิถีของเกษตรเราคิดว่าเกษตรเราคิดว่ากสิกรรมเนี่ยมันโตในแบบที่เราอยากให้มันโตไม่ใช่เราต้องเรียนรู้ว่าวิถีของการเติบโตของมันเป็นอย่างไรเหมือนกับพวกเราทุกคนเลยเป็นเด็กๆที่เติบโตมาพวกเราอาจจะ มีเบื้องหลังต่างกันมีความรู้ต่างกันมีวิถีชีวิตต่างกันเหมือนเด็กคนหนึ่งที่ออกมาบอกว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันต้องการสารอาหารไม่เหมือนกัน อินทผลัมมันต้องการพื้นที่ที่แบบแห้งๆเหมือนทะเลทรายในขณะเดียวกันยางพารามันก็ต้องการดินอีกแบบหนึ่งข่อยมันก็ต้องการดินอีกแบบหนึ่งมันก็ต้องการดินอีกแบบหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้นี่คือสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะต้องเรียนรู้ระบบนิเวศของธรรมชาติและถ้าเราเข้าใจระบบนิเวศเหล่านั้นมันก็ง่ายในการเติบโตนะครับขออนุญาตเชิญกลุ่มที่1ใช่ไหม เชิญครับกลุ่มที่1ครับผมกลุ่มสุดท้ายที่ยังไม่ได้ present เซิร์นครับเซิร์น
อย่าแย่งกันครับ อย่าแย่งกันหลายคน
ใครสักคนหนึ่งตัวแทนนับตัวแทน
เร็ว
ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
โอเคของผม มีนิดเดียวครับไม่เยอะก็คือเหมือนกับเมื่อกี้พี่นิดทางบางนิดนะครับเขาก็บอกเกี่ยวกับเรื่องชันโรงอย่างนี้ครับมันจะได้เงินบำนาญต่างๆนะครับ แล้วก็นึกถึงไปกับ ที่บ้านครับก็คือเหมือนกับพี่ชายของพ่อเนี่ยครับเขาก็มีสวนอย่างนี้แล้วคุณพ่อก็จะพาไปช่วยเก็บผลไม้นู่นนี่นั่นซึ่งเราไม่รู้เลยว่า เรื่องผลไม้เรื่อง หลายๆอย่างนะครับมันมีประโยชน์ในเรื่องนี้เกี่ยวกับ โอเคมันสามารถนำมากินได้แล้วก็สามารถนำมาขายได้ก็เพิ่งมานึกย้อนเมื่อกี้นี่แหละครับว่า พอพี่นิดบอกว่ามันสามารถบางนิดนะครับมันสามารถมาขายได้ใช่ไหมครับในแต่ละปีมันก็จะเก็บมาขายได้อย่างนี้ซึ่งพอเราหันกลับไปดูนะครับจากที่พ่อแบบเคยพาไปอย่างเงี้ยอ๋อใช่ถ้าแบบเรามีสวนแล้วก็ปลูกในสิ่งเหล่านี้ครับแล้วก็มันในผลไม้ในแต่ละฤดูครับมันก็จะขึ้นมาแล้วก็เรามาเก็บแล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วก็สามารถนำมากินแล้วก็ไปขายได้นั่นเองครับมีแค่นี้
ขอบคุณมากครับผม นะครับนี่คือกิจกรรมที่น้องสะท้อนมานะครับบังมินิตครับแล้วก็อยากจะให้บังมินิตสรุปกิจกรรมวันนี้ซะหน่อยนะครับว่า เราสมควรที่จะเรียนรู้ธรรมชาติและก็วิถีของมันรวมถึง สะท้อนย้อนคิดเพื่อเข้าใจหลักความหลากหลายของสังคมที่เราอยู่ร่วมกันยังไงครับผมเชิญบังวินิตครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับก็ หลายหลายคนนะครับที่ลงไปเราก็เห็นถึงความหลากหลายของต้นไม้มีน้องคนหนึ่งบอกว่าเห็น ใบมังคุดที่หล่นลงมานะครับใบมังคุดที่มันดูไม่มีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ยังเป็นปุ๋ยที่ให้ปุ๋ยกับต้นไม้อื่นได้ นะครับ ต้นไม้แต่ละชนิดนะครับมันอยู่ใกล้กันเนี่ยบางครั้งเหมือนดร.โรมาบอกว่า มันต้องการสารอาหารที่แตกต่างกัน นะครับถ้าเราเห็นเป็นสวนทุเรียนนะครับมันก็ต้องการทุเรียนเหมือนกันต้องการสารอาหารที่เหมือนกันแต่ว่าต้นไม้ที่มันอยู่ใกล้กันนะครับระหว่างทุเรียน กับมังคุดนะครับสารอาหารอย่างหนึ่งนี่ทุเรียนไม่ต้องการแต่อาจจะเป็นที่ต้องการของมังคุดก็ได้นึกออกไหมครับ มันเลยเอื้อและก็สัมพันธ์ซึ่งกันและกันโดยเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ถ้าเราไม่สังเกตใช่ไหมครับ ที่มันอยู่นะครับมันเหมือนสังคมมนุษย์สังคมหนึ่งนะครับในมุมมองของผมนะครับเราอาจจะเห็นคนคนหนึ่งนี้ไม่ได้รู้สึกว่า ไม่ได้มีคุณค่าทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นนะครับแต่ว่าถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยครับ มัน ก็อาจจะมีคุณค่าแล้วก็มีมิติอื่นที่เราคาดถึงไม่ถึงก็ได้เหมือนใบมังคุดที่เรามองว่ามันไม่ได้มีคุณค่ามันไม่ได้มีประโยชน์แต่มันก็เป็นปุ๋ยใช่ไหมครับสังคมเราก็เช่นกันนะครับความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายแบบไหนนะครับ ถ้าเราใช้หัวใจของเราสังเกตและก็ทำความเข้าใจกับมันนะครับมันเพื่อนเราคนนึงนะครับมันอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องนี้แต่บางครั้งนี่เราก็ต้องขอความช่วยเหลือมันในบางเรื่องที่เราทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรายังยึดติดว่า เราต้องเป็นทุเรียนทั้งหมดเพราะว่าราคามันดีอันนี้ไม่ได้ว่านะครับราคามันดีเราก็ได้แค่ขายในราคาดีแต่เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ในอย่างอื่นอย่างเช่นทุเรียนไม่เป็นเราก็ได้กินมังคุดนะครับเราก็ได้กินเงาะได้กินโน่นนี่นั่นนะครับสังคมแบบนี้อยู่ที่ว่าเราจะมองมันอย่างไรถึงที่นี้นะครับเราก็ต้องกลับไปสังเกตตัวเราว่าในแวดวงของเพื่อนเราสังคมเราชุมชนครอบครัวเราเองญาติพี่น้องเราเองเนี่ย เรามองความสัมพันธ์เหล่านี้แบบไหนเราเห็นคุณค่าของเขา ในลักษณะแบบไหนนะครับ ไม่มีใครไม่มีดีนะครับอันนี้เลยผมเชื่อโดยสุจริตใจครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าเราจะทำงานยิ่งทำงานกับชุมชนนี้เราต้องเป็นคนที่ รู้ไม่ใช่ที่รู้ที่ต้องเห็นความดีของคนอื่นนะครับต้องเห็นไม่มีใครไม่มีความดีไม่มีใครไม่มีจุดเด่นหรือจุดเก่งถ้าคุณจะทำงานกับชุมชนทำงานสังคมเนี่ยคุณต้องเห็นนะครับถ้าเรามองไม่เห็นเนี่ยเราต้องกลับมาทบทวนตัวเราเองนะครับ ใบมังคุดยังมีคุณค่านะครับเรายังกวาดไปเผาแต่ว่าถ้าเราปล่อยมันก็เป็นปุ๋ยมันก็ให้คุณค่าแบบนี้นะครับมันก็ให้แง่มุมมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมยังเชื่อว่า ทัศนคติหรือมุมมองของเราต่อสิ่งรอบข้างต่อสังคมเนี่ยครับถ้าเรามองลึกๆนะครับ เราเห็นเนี่ยครับทุกคนนี้ก็จะมีแง่มุมดีๆมากมายนะครับ อันนี้มันก็จะสร้างให้สังคมเรานี้น่าอยู่นะครับ แล้วก็มันอาจจะไม่รุนแรงเหมือนที่เราเห็นนะครับ เพราะว่าเราความรุนแรงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในมุมมองผมคือเราคิดว่าเราเนี่ย เป็นจุดศูนย์กลางของทุกเรื่องไม่ถูกใจก็คือจะไปลงที่คนอื่นก่อนที่จะกลับมาถามตัวเราว่าเราเองมีส่วน อะไรบ้างในเรื่องราวเหล่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราเห็นคนอื่นแล้วก็เรากลับมาทบทวนมันอาจจะมีจุดกึ่งกลางของความสัมพันธ์ที่ทำให้ลดทอนความรุนแรงหรือความไม่เข้าใจอะไรแบบนี้กันได้ง่ายขึ้นนะครับเคยมีไหมครับที่เราคิดไปเองนะครับบางครั้งบาดแผลที่มันเจ็บปวดอะไรเนี่ยมันไม่ได้เป็นบาดแผลของความเป็นจริงแต่มันเป็นความบาดแผลที่เราเกิดจากการเราคิดไปเองครับเราคิดไปเองเรารู้สึกไปเองจนวันหนึ่งเนี่ยมันทำร้ายข้างในเราแล้วเราไปเจออีกทีหนึ่งมันไม่ใช่ครับมันเสียเวลาไปแล้วแบบนี้ครับ คือเรามองไม่เห็นนะครับอันนั้นเนี่ย ทุกอย่างนะครับที่เราพยายามบอกว่าที่มันอยู่กันได้นะครับมันมีคุณค่าของมัน เพียงแต่ว่า เราจะเห็นมันหรือเปล่าแค่นั้นเองใครได้กอดต้นไม้บ้างครับเมื่อกี้ ยังไม่มีใครได้กอดต้นไม้ยังมีเวลานะครับยังมีเวลาอันนี้ ยังมีเวลาอยู่ที่นี่นะครับต้นไม้ต้นนี้ก็ได้นะครับคุณลองหาเวลาไปกอดกับมันดูนะครับแล้วคุณก็ กอดกับมันแล้วก็ลองเงียบสงบกับมันดูนะครับมันอาจจะบอกอะไรบางอย่างคุณก็ได้นะครับโดยที่คุณอาจจะคิดไปไม่ถึงก็ได้นะครับต้นไม้ทุกต้นมันมีชีวิตมันมีชีวิตมันกำลังสื่อสารนะครับถ้าเราเงียบมากพอเราจะได้ยินมันลองดูนะครับไม่เชื่อคุณไปกอดแล้วคุณทำความเข้าใจคุณคุยกับมันดูมันอาจจะบอกคำตอบอะไรบางอย่างที่คุณกำลังสงสัยในตัวเองหรืออะไรก็ได้นะครับก็คงจะสรุปไว้ประมาณนี้นะครับใครสงสัยอะไรจะสอบถามบ้าง เดี๋ยวกำลังจะกินข้าวแล้วเดี๋ยวผมพูดเยอะเดี๋ยวจะอยู่ นะครับมีอะไรจะสงถามบ้างไหมครับเห็นสงสัยอยู่ อ๋อไม่มีนะครับก็ นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ คือเราบอกทุกคนได้ไม่หมดว่ามันได้อะไรนะครับอันนี้มันอยู่ที่ว่าเราต้องทำความเข้าใจกับมันเราเองแค่นั้นนะครับครับขอบคุณมากครับ
นะครับขอเสียงปรบมือให้กับบังวินิตพลนุ้ยหน่อยนะครับ ก็บังวินิตสรุปไว้สำคัญแล้วก็ผมก็จับใจความสำคัญได้ก็ว่า เหมือนใบมังคุดเนี่ยครับบังวินิตบอกว่าเพราะว่าเราไม่เข้าใจวิถีของใบมังคุดเราก็เลยกวาดมันไปเผาทั้งที่มันเนี่ยสามารถที่จะให้ประโยชน์และก็มันสามารถที่จะเป็นปุ๋ยได้ นะครับเราไม่รู้คุณค่าของมันซึ่งผมนึกแล้วก็ทบทวนถึงเรื่องนึงฮะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนที่จะเรียนเชิญอาจารย์สามารถมามอบของที่ระลึกจากเรานะครับซึ่งเป็นหนังสือที่สถาบันเราเป็นคนตีพิมพ์แล้วก็วางจำหน่ายอยู่นะครับก็คือผีในชุดกิโมโนนะครับเดี๋ยวฝากให้บังวินิตเนาะก่อนนั้นก็คือมีบทสรุปเรื่องหนึ่งก็คือว่า มันมีเด็กวัดคนหนึ่งอะถามเจ้าอาวาสว่าตัวเองเนี่ยมีราคาเท่าไหร่ ตัวเองมีค่าเท่าไหร่ตัวเองมีราคาเท่าไหร่ นะครับแล้วก็เจ้าอาวาสก็เลยให้ก้อนหินก้อนหนึ่งใช่ไหมฮะเด็กนี้คนนี้ก็เลยเดินไปที่ตลาดแล้วก็ไปวางขายอยู่ พอเดินไปที่ตลาดเสร็จปุ๊บคนก็มาบอกว่าอ๋ออันเนี้ย5 บาทใช่ไหมฮะก้อนหินก้อนนี้5 บาท หลังจากนั้นเด็กก็กลับมาบอกว่ามันมีค่า5 บาทแล้วเจ้าอาวาสก็บอกว่าลองไปวางขายในห้างสรรพสินค้าที่มันมีราคาเท่าไหร่มันเพิ่มมาเป็น10 บาทแล้วก็มาบอกเจ้าอาวาสว่า10 บาท เจ้าอาวาสบอกว่าลองเอามันไปวางไว้ที่พิพิธภัณฑ์ซิมันมีค่าเท่าไหร่มันมีค่าจาก5 บาท10 บาทกลายเป็น 1,000 นะครับก็จะบอกพวกเราว่า เราเนี่ยจะมีค่าก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าเราสมควรวางอยู่ที่ตรงไหน นะครับขออนุญาตเรียนเชิญ คมมากใช่ไหมฮะคมกว่ามีดใช่ไหม <laughs> เรียนเชิญอาจารย์สามารถ <laughs> อาจารย์สามารถมอบของที่ระลึกนะครับให้กับบังวินิตพลนุ้ย นะครับแล้วก็ ครับผม นะครับอันนี้เป็นหนังสือที่ ผมซื้อมาจากที่ศูนย์ของผมนะครับผมไม่ได้ขอก็ว่าผมซื้อมานะครับเพื่อที่จะให้กับวิทยากรของเราที่ให้เกียรตินะครับต้อนรับเราและก็ดูแลพวกเรา นะครับก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับบังวินิตพลนุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับหลังจากนี้ก็พักแล้วก็รับประทานอาหารเที่ยงนะครับเสร็จแล้วก็ละหมาดพร้อมกันหลังจากนั้นบ่ายโมงตรงเราก็ออกจากที่นี่ นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
รถไปบ้านหมา